มันจะยังขายดีและยังเป็นหมวดหมู่ที่น่าสนใจอยู่ สินค้าของคุณนั้นมันมีคุณภาพมากพอที่จะให้ฝรั่งเขาจ่ายในราคาแพงไหม สวัสดีครับ ชาว Aczit ที วี ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนอีกครั้งด้วยนะ ปีนี้เหมือนที่บอกครับว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นของทั้งทุกๆคนที่ดู Aczit ที วี คนที่อยากเริ่มต้นกับการขายสินค้าบน Amazon หรือกับทั้งตัวผมเองที่จะมีบริการใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่า Aczit นะครับจะมีบริการอะไรที่ support คนขายสินค้าบน Amazon บ้างนะ ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนาะ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างนึงนะครับว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้เป็นช่วงที่เราจะต้องอยู่บ้านกันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอาตัวเองออกไปเสี่ยง แล้วก็คนอื่นจะได้ไม่เสี่ยงด้วย ก็ขออยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นแล้วกันครับ จากใจอันนี้เป็นห่วงจริงๆนะครับ และทุกๆปีครับ ผมจะทำคลิปแรกนะครับ หรือว่าคลิปสุดท้ายของสิ้นปีนั้น เป็นคลิปสำหรับการตลาดสำหรับคนที่อยากขายสินค้าบน Amazon ในปีนั้นๆเสมอ และปีนี้ก็มาถึงครับ การตลาดสำหรับคนขายสินค้า Amazon ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมพูดไว้ประมาณ เก้า ข้อนะครับ เก้า ข้อเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดเป๊ะๆแทบทุกข้อเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปการตลาดปี สองพันยี่สิบ ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ที่เป็นหน้าปกสีฟ้าเนาะ แล้วก็ตัวที่มียอดวิวสูงสุด ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังคลิปนั้น แล้วยังรักษามาตรฐานได้แบบนั้น คุณจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในวันนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ต่างอะไรกับปีที่แล้วนะครับ เรื่องการตลาดในการอยากนำสินค้าไปขายบน Amazon เพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้เราเผชิญสถานการณ์เดียวกันกับสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นั่นก็คือโรคระบาดนะครับ ต้นปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ ต้นปีนี้เราก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันอีกหนำซ้ำยังหนักกว่าเดิมอีกครับ ต้นปีที่แล้วเป็นในเรื่องของการแพร่ระบาดจากต่างประเทศนะครับ แต่ปีนี้มันเป็นการแพร่ระบาดในประเทศเราเองเลย คนไทยติดด้วยกันเอง ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ และผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้มันคงพอจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจที่จะขายสินค้าบน Amazon ได้บ้างเนาะ สินค้า หรือว่าการตลาดสำหรับปีนี้นะครับ Amazon ยังไม่ได้เปลี่ยนอัลกอริทึมใดๆทั้งสิ้นบนเว็บไซต์เขานะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะใส่ใจมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือสินค้าประเภทที่อยู่ในบ้านครับ อัตราการเข้ารับคำปรึกษาในปี สองพันยี่สิบ ของผมนี้แล้วเป็นสินค้าขายดีมากที่สุดนะครับ จะมีอยู่ สอง หมวดหมู่ด้วยกัน นั่นก็คือหมวดหมู่ใน Home and Kitchen แล้วก็เรื่องของ Pet Supply นะครับ ซึ่งเราเอามาดูกันจริงๆแล้วว่าข้อมูล สอง ตัวเนี่ยทำไมมันถึงเป็น สอง หมวดหมู่นี้ เพราะว่าคนอยู่บ้านเยอะขึ้น ใส่ใจสิ่งที่อยู่ในบ้านเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคนไทยที่สนใจที่อยากจะขายสินค้าบน Amazon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ผมเชื่อว่าคุณหาสินค้าในหมวดหมู่นี้ได้ไม่ยากเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรบนหน้าคุณตอนนี้นะครับที่อยู่ในบ้านทุกชิ้นล้วนขายได้ทั้งหมด อยู่ที่ว่าคุณอยากจะขายอะไรต่างหาก สิ่งที่คุณควรจะสนใจมากกว่าการเลือกสินค้าไปขายบน Amazon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น นั่นก็คือการนำเสนอนะครับ การนำเสนอสินค้าที่คุณอยากขาย ให้มันมีโอกาสที่จะเรียกความน่าสนใจจากลูกค้าได้ หรือพูดง่ายๆอีกอย่างนั้นก็คือทำให้สินค้าที่คุณอยากขายนั้น มีความต้องการมากพอด้วยการนำเสนอครับ ฉะนั้นการตลาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ คุณจะมาเล่นๆกับ Amazon ไม่ได้แล้วนะครับ หมายความว่ายังไง ช่วงแรกผมเข้าใจครับว่ามันเป็นการเริ่มต้นของทุกๆคน บางคนอยากขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ดังๆบนโลกใบนี้ แต่ก็ไม่มีความสามารถพอที่จะถ่ายรูปด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายรูปด้วยเลนส์มาโครหรืออะไรอย่างเงี้ย ปีนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องทำแล้วอะไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพหรือไม่อาชีพก็ตาม เพราะเดี๋ยวนี้นะครับ อัตราการซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันสิบเก้า นะ ปีที่ยังไม่เกิดโรคระบาดแบบนี้นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นฐานข้อมูลเดียวกันสถานการณ์เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะขายสินค้าบน Amazon คุณก็ต้องจริงจังกับเรื่องการนำเสนอรูปภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คุณลองคิดดู ถ้าสมมุติว่าคุณถ่ายรูปออกไปแล้วก็ลงสินค้าเสร็จแล้ว แม้กระทั่งตัวคุณ คุณดูสินค้าตัวเอง คุณก็ยังไม่อยากซื้อเลย คุณคิดว่ายังไงครับ คุณคิดว่าลูกค้าเขาจะอยากซื้อสินค้าของคุณไหม ให้คิดแค่นี้นะ ฉะนั้นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ทักษะสิ่งที่ควรมีในการขายสินค้าออนไลน์นั่นก็คือการถ่ายรูป ถ้าไม่ถนัดถ่ายรูปก็ต้องจ้างนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ถ้าคุณจะขายสินค้าบน Amazon โดยการทำรูปแบบ มือสมัครเล่นนะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะให้ผลประกอบการที่ไม่ดีกับคุณเช่นเดียวกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งที่ควรจะใส่ใจยึดตามแบบหลักปี สองพันยี่สิบ เลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การนำเสนอสินค้าที่จะขายจะต้องเป็นของในบ้านมากขึ้นนะครับ ของอุปโภคบริโภคจะขายดีขึ้น การขนส่งของ Amazon ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆ สามารถรับสินค้าได้ภายในวันเดียว ก็ต้องยอมรับตามตรงว่า Amazon ตัว Amazon Global Selling Thailand นะครับ ก็ได้มีการสนับสนุนนะครับ ผู้ขายชาวไทยที่สามารถผลิตสินค้าได้ด้วยตัวเอง หรือเป็นตัวแทนแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็สนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี ไทย หรือสินค้าไทยไปขายบนนู้นได้มากขึ้น ตอนนี้เทรนด์มันมาแล้วครับ สินค้าภายในบ้าน คุณลองมองไปที่บ้านคุณตอนนี้ ลองมองดู ว่าสินค้าแบบไหนที่คุณพอจะหาซัพพลายเออร์ได้บ้าง คุณก็หามาขายซะ นะครับ การขายสินค้าบน Amazon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ยังคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการขายสินค้าออนไลน์มาเลย เพราะว่าจริงๆแล้วตัว amazon.com ที่มันยากนะครับ อุปสรรคของคนไทยผมมองเพียงอย่างเดียวเลยนะ นั่นก็คือในเรื่องของภาษา ถ้าคุณตัดปัญหาตรงนี้ออกไปได้นะครับ ถ้าคุณสามารถอ่านภาษาอังกฤษออกได้สักเล็กน้อย แปล ออกมาได้สักเล็กน้อย จับบริบทได้ จับรูปแบบประโยคได้ ผมเชื่อว่าคุณก็ขายสินค้าบน Amazon ได้ไม่ยากหรอกครับ มันอยู่ที่การฝึกเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อัตราการเติบโตของ Amazon ในปี สองพันยี่สิบ นั้นก้าวกระโดดขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ในทุกๆปีจริงๆเขาก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีนี่แหละ แต่พอมาปี สองพันยี่สิบ ที่มันเกิดโรคแบบนี้ขึ้นเนี่ย อัตราการสั่งซื้อของออนไลน์มันเยอะขึ้นเป็นกองเลยครับ เพราะทุกคนก็ไม่อยากออกไปเสี่ยงใช่ไหม ฉะนั้นปีนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วล่ะ ที่คุณจะเอาสินค้าที่คุณสนใจอยากจะขายไปในต่างประเทศนะครับ มาขายบน Amazon สิ่งที่ควรจะใส่ใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการขายสินค้าบน Amazon นะครับ ต้องคิดถึงเรื่องขนาดเป็นสำคัญ อืมต้องคิดถึงเรื่องขนาดเป็นสำคัญในหลายๆคลิปนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอาจจะพูดในเรื่องของเฮ้ยสินค้าไทยมันขายได้นะ แต่ผมไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่ามันจะต้องเป็นขนาดไหน ฉะนั้นในการตลาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าจะขายสินค้าไปในต่างประเทศ เรื่องขนาดเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ทีนี้คุณก็ไปลองดูว่าสินค้าที่คุณพอจะหาได้มันมีขนาดที่เหมาะสมกับน้ำหนักหรือสมมาตรกับปริมาตรของตัวสินค้าของคุณไหม นะครับคุณต้องมองตรงนี้ด้วยถ้าสมมุติว่ามีไซส์ใหญ่แต่น้ำหนักเบาเขาคิดไซส์ให้คุณนะ อ่ะถ้าสมมุติน้ำหนักมากเกินไปแต่ชิ้นเล็กเขาก็คิดน้ำหนักคุณเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ลองหาสินค้าที่มันมีน้ำหนักสมมาตรกับปริมาตรนะครับไปขายที่นู่นดูแน่นอนว่าสินค้าไทยมีสินค้าดีๆเยอะแยะมากมายครับมันอยู่ที่คุณจะถนัดหรือลงไปเล่นหมวดไหนจะหาซัพพลายเออร์ได้ไหมเพราะว่าสินค้าไทยที่เป็นของแต่งบ้านต่างๆอย่างเช่นผมก็ขายตัว Desk Organizer ที่ผมขายอยู่เนี่ยก็เป็นสินค้าไทยทั้งดุ้นเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณนำเสนอมากกว่าว่าสินค้าของคุณนั้นมันมีคุณภาพมากพอที่จะให้ฝรั่งเขาจ่ายในราคาแพงไหม เนาะบางคนคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยสินค้ากูมาจากไทยกูยังต้องขายแพงอยู่แล้วเพราะฝรั่งชอบกางเกงสดอชอบนั่นชอบนี่ชอบอะไรอยู่แล้ว ใจเย็นๆนะครับ สินค้าที่ผมว่าที่ผมพูดมานี้มันมีขายอยู่บน Amazon อยู่แล้วนะครับให้คุณมองหาให้ลึกกว่านั้นว่าแท้จริงแล้วสินค้าไทยมันยังมีสินค้าตัวอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายไม่ใช่แค่กางเกงสดอนวมมวยหรือว่าสนับมวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออพยายามหากันดูมันมีอีกหลายๆชิ้นเลยนะครับซึ่งผมก็จะมาบอกตรงนี้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะข้อมูลทุกอย่างที่ผมเล่ามานี้เป็น Data หรือเป็นฐานข้อมูลในสิ่งที่ลูกศิษย์ผมขายอยู่นะครับเราจะไม่มาบอกกันตรงนี้เนาะฉะนั้นผมก็อยากฝากไว้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับยังใช้หลักการเดียวกับการตลาดปี สองพันยี่สิบ ที่ผมเคยได้ลงวิดีโอไว้นะครับมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันเนาะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ในสิ้นปีนี้โรคระบาดมันจะหายไปไหมทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหมแล้วเทรนด์การต้องการสินค้าในของในบ้านเนี่ยมันจะหายไปหรือลดน้อยลงไปไหมเดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันใหม่ในเรื่องของปีหน้านะครับแต่ปีนี้ยังย้ำคำเดิมว่าทุกข้อทั้งหมด เก้า ข้อที่ผมพูดในปี สองพันยี่สิบ นั้น ยังคงใช้มาตรการหรือว่าใช้หลักการตลาดหรือแนวคิดแบบเดียวกันกับในปี สองพันยี่สิบ นะครับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่และคิดว่าเฮ้ยทำไมปีนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยก็ต้องบอกมันเป็นสถานการณ์เดียวกันครับแล้วอีกอย่างมันก็แค่ห่างกันแค่ปีเดียวไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ดีขึ้นหรือแย่ลงในสถานการณ์ของโรคระบาดเนาะของในบ้านนะครับอุปโภคบริโภคทั่วไปของที่อยู่ในบ้านเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงอะไรทั้งหลายพวกนี้ มันจะยังขายดีและยังเป็นหมวดหมู่ที่น่าสนใจอยู่เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการนำเสนอคุณจะต้องทำให้ดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วคนที่เริ่มต้นปีที่แล้วคุณมีพื้นฐานมาอยู่แล้วปีนี้คุณสามารถปรับปรุงสินค้าตัวไหนได้ที่มันขายไม่ออกสามารถปรับปรุงได้ ก็ปรับปรุงเถอะครับเนาะและในเรื่องของการโฆษณาก็เหมือนกัน Amazon นะครับปีนี้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมากมายในเรื่องของการยิงแอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลดแอดแบบอัตโนมัติการทำนั่นทำนี่ได้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับวันนี้ฝากไว้สามเรื่องนั่นก็คือการตลาดสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคนที่ต้องการขายสินค้าบน Amazon เนาะเรื่องแรกก็คือคุณไปดูคลิปวิดีโอในปี สองพันยี่สิบ สำหรับการตลาดในปีนั้นนะครับทั้งหมด เก้า ข้อยังเอามาใช้ได้อยู่ข้อที่สองเน้นย้ำก็คือ พวกของแต่งบ้านปริมาตรสมมาตรกับน้ำหนักและนะครับปริมาตรสมมาตรกับน้ำหนักและของที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในบ้านของตกแต่งบ้านหรือว่าของที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆข้อที่สองยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ ข้อที่สามนะครับการนำเสนอรูปภาพการเขียนข้อมูลทุกอย่างคุณจะต้องไม่มั่วนะจับอันนั้นมาผสมอันนี้จับอันนี้มาผสมอันนั้นมันจะเริ่มทำงานไม่ค่อยได้แหละครับเพราะว่าตัวอัลกอริทึมของ Amazon เท่าที่ผมสังเกตจากลูกศิษย์ที่ทำงานแบบนี้นะไปก๊อปข้อมูลของคู่แข่งมาแล้วก็เอามาดัดแปลงบางคำเฉพาะสินค้าตัวเองมักจะขายไม่ค่อยดีครับอืมเหมือนระบบเขาจับเจอแล้วอะว่าสินค้าตัวนี้ประโยคแบบนี้มาจากสินค้าตัวนี้มาก่อนนะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะถ้าผมคิดผิดก็แจ้งมาในคอมเมนต์ด้วยเลยกันแต่เท่าที่ผมสังเกตของลูกศิษย์ผมที่ผมให้คำปรึกษาไปอ่ะผมมักจะให้ลูกศิษย์เริ่มต้นด้วยการ เขียนเองก่อนเขียนเองก่อนไม่ถนัดแล้วค่อยจ้างก็ได้แต่อย่าพยายามก๊อปปี้คู่แข่งมาหลายๆเจ้าแล้วเอามายำกันเป็น listing ของตัวเองเพียงอย่างเดียวนะครับผมมองว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะไรที่จะทำให้สินค้าคุณขายดีขึ้นฝากไว้สามเรื่องก็แล้วกันสำหรับในปีนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ครับเดี๋ยวเรื่องหน้ามันจะเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากขึ้นฝากบริการที่ปรึกษานะครับส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon นะครับใครที่ผมเคยปฏิเสธไปในปีที่แล้วใครที่ผมเคยไม่รับในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ลองมาพูดคุยกันใหม่ว่าคุณพร้อมหรือยังในทัศนคติที่ผมให้ในข้อมูลที่ผมให้ในช่วงเริ่มต้นว่าสิ่งที่คุณควรจะทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ทำแล้วมันได้ผลไหมปีนี้ก็กลับมาคุยกันใหม่ได้นะครับใครที่อยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้ในการวิเคราะห์สินค้าของคุณในการวิเคราะห์ตัวคุณว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอยากขายนั้นมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในช่วงเริ่มต้นอ้างอิงจากฐานข้อมูลของลูกศิษย์ผมที่ผมเก็บไว้นะครับตอนนี้มันเป็นสี่ร้อยหกสิบกว่าสินค้าละที่ขายดีเนาะก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งที่คุณคิดมันจะตรงกับฐานข้อมูลจริงๆของลูกศิษย์ผมที่เก็บไว้ไหมนะครับถ้ามันตรงก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะขายได้ในช่วงเริ่มต้นแต่นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดเองนะไม่ใช่ถามผมว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับแต่ผมอยากขายสินค้าบน Amazon คุณต้องช่วยหาสินค้าขายดีหน่อยอย่างนั้นไม่ต้องมาคุยกันนะฮะคุณสามารถไปเรียนกับที่อื่นได้ก่อนเลยอันนี้ผมไม่ได้ว่าแต่ถ้าคุณอยากได้มุมมองเชิงลึกประสบการณ์ที่ผมเคยทำงานกับสินค้าในหมวดหมู่นี้นี่มาคุณสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยครับว่าสินค้าที่คุณสนใจอยากจะขายนั้น มันมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดบน Amazon หรือทำกำไรบน Amazon ในช่วงเริ่มต้นได้ไหม ก็แอดไลน์มาสอบถามในรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับ ถ้าผมโอเคกับคนไหน ถ้าติดตามผมมานานแล้วนะครับ ผมก็ยินดีครับที่เราจะได้ร่วมงานกัน วันนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้เนาะมันยังคงเป็นเรื่องเดิมอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องแชร์อะไรกันมากหรอก ผมอยากจะบอกว่าก็สวัสดีปีใหม่ครับในสถานการณ์แบบนี้ให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆ ย้ำอีกครั้งก็แล้วกัน วันนี้สวัสดีครับ